สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกของคุณขึ้นเป็นไพ่เก้าถ้วยนะครับไพ่เก้าถ้วยในที่นี้เป็นไพ่ที่ตัวคุณเองค่อนข้างดูมี safe zone มีความรู้สึกที่อาจจะดู ความรักความสัมพันธ์ดูหยุดนิ่งนิดนึงนะครับคำว่าหยุดนิ่งไม่ได้ไม่ไม่ได้แปลว่าไม่ไปต่อแล้วก็ไม่ได้แปลว่าความรักความสัมพันธ์มันดูไม่ดีนะครับเพียงแต่คำว่าหยุดนิ่งในที่นี้แปลว่าตัวเราเองอ่ะได้กลับมาหันมาดูแลมาใส่ใจมาดูแลกับตัวเองได้ดีขึ้นใครที่ยังไม่ทำนะครับในช่วงเดือนนี้อาจจะทำให้ตัวเราเองนั้นลองโฟกัสกับตัวเองดูก่อนนะครับแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีแนวโน้มของความรักที่อาจจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับมีไพ่ของการรอคอยขึ้นมานะมีไพ่ของการรอคอยขึ้นมาคือไพ่สองไม้แล้วก็ไพ่สามไม้สองไม้หมายถึงการรอคอยเหมือนเหมือนการรอคอยที่มีแบบการรอคอยที่มีคุณค่านะครับการรอคอยของความมั่นคงแต่สามไม้คือการรอคอยแบบมั่นคงแล้วนะครับมีการเพิ่มพูนด้วยมีการแบบเหมือนพัฒนามีการเติบโตในเรื่องของ passion ความรู้สึกสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นคืออยากจะบอกว่าชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างมี passion สูงนะครับ passion หมายถึงแรงกระตือรือร้นแรงปรารถนาที่จะมีในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์เพราะเราอาจจะมีความเป็น negative นะครับหรือเราอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะคิดแบบเหมือนกับคิดเยอะคิดมากหน่อยกับความสัมพันธ์นะครับ คือ passion เรามันเยอะเนาะก็คือเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่มีไพ่ไม้เท้าถึงสี่ใบไพ่ไม้เท้าเนี่ยถ้าเป็นไพ่ปกติเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าไพ่การงานถูกไหมแต่ถ้าเป็นไพ่ความรักเขาเรียกว่า passion มันคือความรู้สึกความกระตือรือร้นที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นถ้าตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะควบคุม passion ของเราได้มีการเติบโตมีการพัฒนามีการแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางคนนะครับอาจจะบอกว่าเฮ้ยเก้าถ้วยมันเป็นไพ่ของเราที่อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวไม่ใช่หรอมันเป็นไพ่ที่เขาอาจจะแบบทิ้งเราแล้วเราต้องอยู่โดดเดี่ยวอย่างนี้หรือเปล่าไม่จำเป็นนะครับไพ่เก้าถ้วยหมายถึงการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองและเราอาจจะโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นก็ได้มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรานั้นเปิดรับเปิดกว้างเราอย่าอ่านไพ่เพียงใบเดียวนะครับนะจริงๆถามว่าไพ่อ่านใบเดียวได้ไหมได้แต่ มันจะมีน้ำหนักในการที่แบบเวทน้อยเกินไปนะครับเราจะแบบหาต้นสายปลายเหตุไม่ได้เราจะต้องอ่านไพ่อย่างน้อยสองใบขึ้นไปนะครับประกอบกันมันถึงจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกที่ควรมากกว่านี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเก้าถ้วยเนี่ยบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของเราอาจจะต้องเปิดมุมมองรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วเราจะมีอ่า passion ที่ดีกว่าการที่เราแบบมี passion แล้วเราไม่ได้รักไม่ได้แบบใส่ใจตัวเองไม่ใช่ไม่ไม่ได้แปลว่าไม่รักตัวเองแต่ไม่ใส่ใจตัวเองคำว่าไม่ใส่ใจตัวเองแปลว่าอะไรแปลว่าเราโฟกัสแต่เขานะครับเราโฟกัสแต่ความรู้สึกที่มันเป็นแบบความ negative นะครับโฟกัสกับความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับเพราะเรายังมองไม่เห็นความรักมันดูเหมือนค่อนข้างดูถูกปิดกั้นนะครับกับความรู้สึกหรือต่างคนต่างไม่ยอมรับในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองมันก็เลยทำให้ทุกอย่างอ่ะยังฟุ้งซ่านอยู่กับความรู้สึกใดๆดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำคือเราต้องปรับในเรื่องของมุมมองความรู้สึกของตัวเองนะครับไพ่ใบนี้เขาขึ้นมาคือเป็นไพ่อ่า Magician Magician คือไพ่ของการแก้ไขปัญหาที่ดีนะครับไพ่ Magician ขึ้นมาเพราะคุณมีโอกาสที่จะปรับทิศทางของมุมมองทัศนคติสิ่งต่างๆที่เรามองไม่เห็นที่เราไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะค่อยๆมีการเติบโตและการพัฒนาที่ดีได้นะครับ ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยไม่ได้ว่าแย่นะครับแค่เราอาจจะต้องควบคุมภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกและหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นกว่านี้และเราจะสามารถปรับและเคลียร์นะครับกับปัญหาและอุปสรรคเหล่านี้จบลงไปในทิศทางที่ดีได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้บอกเลยว่าคุณยังมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อกันที่ดีได้เพราะเราสามารถปรับและจูนกันได้สุดท้ายข่าวดีมันก็ยังมีอยู่ข่าวดีในที่นี้คือหมายถึงชาวราศีกุมอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความรู้สึกที่เขากับเราอาจจะปรับความเข้าใจกันได้สามารถที่จะแบบเหมือนหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันและกันได้ดีขึ้นนะครับหรือเรามีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังในสิ่งที่เขานั้นอาจจะยอมอ่อนอ่อนข้อให้เราอ่อนใจให้เราแล้วทำให้เรากับเขาสามารถปรับและเปลี่ยนแปลงนะครับในทิศทางที่ถูกที่ควรและก็กลับมาคืนดีกันกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันหรือกลับมามีความรู้สึกที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่ชาวกุมลัคนากุมอาจจะต้องโฟกัสในอนาคตนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกนี้อาจจะยังไม่ได้มีความรักที่หวือหวาแต่อย่างน้อยก็ยังมีโอกาสที่จะยังมีการเติมเต็มหรือการไปเที่ยวเปิดหูเปิดตากันไปแบบออกเดทกันได้บ้างนะครับหรือมีโอกาสที่จะได้ออกสังคมได้มากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นอยู่เหมือนกันนะครับหรือบางที อะไรที่เรากำลังรอคอยอยู่นะครับอะไรที่เรากำลังมีความรู้สึกที่ยังมี passion อยู่เนี่ยอาจจะได้รับการตอบรับตอบโจทย์แหละไม่มากก็น้อยนะครับอยู่ที่ตัวเราเองนะครับว่าจะฟื้นฟูภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเราได้มากแค่ไหนถ้าเรา negative นะครับเราก็จะยังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกธาตุของอารมณ์นะครับเรียกเรียกกล้าเรียกเลยนะครับว่าการที่เรา negative มากเกินไปมันเรียกว่าธาตุของอารมณ์ธาตุของอารมณ์แปลว่าอะไรตกเป็นเครื่องมือของอารมณ์ นะครับการที่เราตกเป็นเครื่องมือของอารมณ์เราจะไม่สามารถฟื้นขึ้นมาจากความรู้สึกได้ดังนั้นอย่าให้ตัวเองจมนะครับอย่าให้ตัวเองจมอยู่กับความรู้สึกเพราะเรายังมี passion อยู่เรายังสามารถค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงมองอนาคตมองการไกลแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้นะครับไพ่สองไม้คือการที่เรารอคอยคนที่เรารักนะครับสามไม้หมายถึงการพัฒนาการเติบโตระหว่างการรอคอยเราก็ต้องพัฒนาตัวเองพัฒนารูปแบบความรู้สึกนะครับโดยการที่เราต้องหันกลับมาอยู่กับตัวเองและรักตัวเองให้เป็นก่อนบางคนเนี่ยไม่รักตัวเองไม่ใช่ว่าไม่รักตัวเองหรอกแต่ไม่ใส่ใจตัวเองถามว่าไม่ใส่ใจตัวเองเป็นยังไงเมื่อกี้ก็พูดตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าการที่ไม่ใส่ใจตัวเองแปลว่าเราอะพยายามแบบหายใจเข้าหายใจออกมีแต่เขาโดยที่เราอะลืมดูแลตัวเองลืมที่จะทำเพื่อตัวเองบ้างนะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าตัวเราปล่อยให้ตัวเองโทรมปล่อยให้ตัวเองดูไม่ดีทำให้ตัวเองดูเหมือนกับมีแต่ negative อะ เขาก็คงไม่เข้าหาเรานะครับเพราะอะไร เราคือพลังงานลบของเขาเราคือ toxic ของเขาดังนั้นถ้าเราไม่อยากเป็น toxic ของเขาเราไม่อยากเป็นพลังงานลบของเขาเราก็ต้องทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่าแต่ไม่ใช่หยิ่งนะครับไม่ใช่ผยองอันนี้ก็ไม่ใช่เนาะหมายถึงว่าเราต้องเปิดรับกันและกันให้มากกว่านี้ถ้าเรารักเขาเราก็ต้องเปิดรับนะครับไม่ใช่ว่าเราจะต้องกดเขาเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ใช่เนาะอันนี้เราก็ต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยการที่เรามองการไกลแล้วสุดท้ายคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆหรือว่าอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆก็จะพุ่งไปสู่ความสำเร็จได้อย่างอัศวินถือไม้อัศวินถือไม้เนี่ยแปลว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่สามารถแบบปรับและก็จูนกันได้ดีขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์กับในเรื่องของความรักที่ดีได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับอิทธิพลใต้สำรับได้ราชินีถือดาบราชินีถือดาบแปลว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรู้สึกที่อาจจะแบบกำลังบุกบาฝ่าฟันกับในเรื่องของความรู้สึกนะแต่ถ้าเราพยายามปล่อยวางให้มากกว่านี้เราจะเจอหนทางของชัยชนะและความสำเร็จได้อย่างที่คุณนั้น รอคอยนั่นเองนะครับส่วนอะไรที่มันยังดูไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นเพราะเราได้ราชินีถือดาบราชินีถือดาบแปลว่าทุกอย่างจะค่อยๆชัดเจนขึ้นจะค่อยๆมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกที่ลงตัวกันได้แต่อย่าลืมนะครับว่าต้องรู้จัก อ่าเขาเรียกว่าปรับและเปลี่ยนแปลงและทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการนะครับแล้วการที่เรารักตัวเองเนี่ยมันจะทำให้ตัวเรามีคุณค่าแบบมหาศาลเลยที่ทำให้เขามีความรู้สึกที่อยากจะเข้าหาเราอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ